ครับสวัสดีครับคุณพ่อเตี้ยสวัสดีคร
อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ับ
สวัสดีค่ะพ่อ
พ่อเตี้ยสวัสดี
สวัสดี
เตี้ยค่
ค่ะ
ครับพ่อเตี้ยครับสวัสดีครับ
ะ
สวัสดีครับ
ครับผมพ่อเตี้ยของเฮานี่ผมยินข่าวว่าแม่นครับท่านผู้ชมเนาะเป็นผู้เฒ่าอยู่บ้านนี่ล่ะครับ เพิ่นก็บ่ค่อยแข็งแรงปานใดครับท่านผู้ชมแต่สิ่งสำคัญนี่บอกเลขชาวบ้านนี่ก็เข้ามาหลายงวดบ่าวแอมเราทงกับทีมงานหูยินข่าวก็บ่พลาดเนาะพ่อเตี้ยเนาะ
ครับ
เว้าสู่เพิ่นฟังหน่อยครับคุณพ่อเตี้ยฝันว่าแนวไหนก่อครับ
ฝันว่าได้ไปเก็บหอยครับ
เก็บหอย ครับ
อันฝันว่าได้ไปเก็บหอยก็บอกเนี่ยบอกแก่นนี่
ครับผม
ได้เต็มคู
ครับผม
ว่าเทื่อนี้ยามสิขึ้นมาล่ะว่าเทื่อนี้ก็เลยมาเบิ่งมันมีหน่วยตายหน่วยหนึง
ครับ
ก็เลยเลือกออก
ครับ
แล้วก็มามาแล้วบ่บอกหอยบ่ได้แซ่มันมาต้มกินโดด
ครับ
ต้มมันก็แหน่แล้วเนาะหอยบ่ได้แซ่
ครับผม
บ่ได้แซ่หอยมาต้มกิน
ครับ
ว่ามันคือบ่แหน่จังวะที่แรกต้มหอยนี่มันต้องแหน่อันนี้มันบ่แหน่นะ
ครับผม
กินแล้วบ่แก่นมันก็เมื่อบ่หลังจากหันมาก็เลยหูเมื่อ
ครับ
ว้ายเรียกบ่หอยคักกว่า
อืม ครับผม
เรียกบ่หอยนั้นมีอันศูนย์ศูนย์กับศูนย์สอง
เห็นอยู่ในหน่วยหอยนั่นน่ะ
หมอแดนในในเด็กหอยเด็กสัตว์น่ะ
เลขสัตว์
เด็กสัตว์
เลขซัก
มันจะมีเด็กสัตว์นี่อันทุกชนิดนะอยู่นี่
เลขสัตว์
ครับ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 
เลขสัตว์คำทำนาย
ครับที่ว่าในสมุดเป็นทำนายไว้
แม่น
ครับ มีเลขหยังก่อครับ คุณพ่อ
ศูนย์ศูนย์กับศูนย์สอง
ศูนย์ศูนย์กับศูนย์สองเลขหอยนั่นน่ะเลขสัตว์นั่น
แม่นครับ
ครับ
เอามาให้เพิ่นเบิ่งนำในแม่นใบเด็ก
บ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังครับบ่ต้องก็ได้เนาะครับเนาะ เอฟ ซี เพิ่นแปลได้อยู่ครับ ได้กินบ่ล่ะครับหอยมาต้มนั่นบ่แหยก็ต้องได้กิน
ได้กินอยู่ครับมันบดบ่แหน่เอามันคือบ่แหน่จนว่า
ครับ
เงืดคือกันเลย
ได้หลายบ่ครับ คุณพ่อเตี้ยบักหอย
หัวเต็มคู่อาญาแล้ว
เต็มคุอาญะเลย
เฮ้
สงสัยเลขสิมาแล้วล่ะเลขหอยนี่หอยห้าหอยหกเนาะคุณพ่อห้าหกหกห้าก็ได้ครับ
โอ้ยจังได๋ก็จะสิเป็นหาหกเด้อ
ครับ
จะเป็นหาหกบอกวิรัตเด็กรถบอกวิรัต
อืม ครับห้าหกหรือว่าศูนย์ห้าก็ได้ศูนย์ห้าห้าศูนย์หอยห้าเพราะว่ามันตายน้ำครับ มันตายน้ำเด้มีหน่วยตายน้ำเด้ตายก็คือศูนย์ครับ
ตายหน่วยหนึ่ง
นั่นเห็นบ่ล่ะสาวหนิงบ่มันสิศูนย์ห้าหรือว่าหนึ่งศูนย์บ่ล่ะฮะครับเนาะคุณพ่อเอาให้คุณพ่อวิรัตแปลจากหอยเบิ่งครับโอ้ยบ่แม่นขอโทษพ่อเตี้ยนั่นเห็นบ่ล่ะบ่าวแอมบ่ทงกับประสาทคือกันล่ะ เอฟ ซี เอ้ย
เรียกบอกหอยมันศูนย์ศูนย์กับศูนย์สอง
ครับผม ศูนย์ศูนย์กับศูนย์สองครับ
แม่นครับ
คันถามมันแปลเอากับหอยล่ะครับบัดนี้
แปลก็หอยนี่บ่
ครับ
หอยก็หา
ครับ
หอยหาหอยหก
ครับผม
อืมเอาหาหกสิ
ห้าหก
แต่ว่าจังจังไดก็จะให้มันเป็นนะหาหกนี่
เป็นหยังคือบ่มักบ่มักบ่ครับ
เรียกทะเบียนบอกวิรัต
ทะเบียนรถ
ทะเบียนรถบอกวิรัต
เป็นหยังล่ะคือบ่ให้มันเป็นครับคุณพ่อเตี้ย
มันสิถือกนำ
โอ้มันสิถูกนำ <laughs> อ่าถูกนำกันนั่นล่ะครับ คุณพ่อเนาะ รัฐบาลเพิ่นเงินหลายอยู่ มันบ่แม่นเงินเฮาได้คุณพ่อ หลวงเพิ่นเอามาแจกได้นี่ลอตเตอรี่นี่มันบ่แม่นเงินเฮาเดะ
โอ้ย มันถือว่ามันหน่อยใบเลยหั่น
เราต้องซื้อเอาเลย ฮะ
บอกวิรัตมันถือจะถือเก้าใบสิบใบพุ่นเลย
โอ้เล่นหนักเลยบ่ครับ เอาครับ ขอให้มีโชคมีลาภนำกันล่ะครับ คุณพี่วิรัตก็คือกัน
ตัวมักนั่นมักกันศูนย์สองแหละ
คันถามมักมักศูนย์สอง ครับ
เงินเดือนออกยังสิไปเอาอยู่จักสองสามใบบ่งอยู่
ครับผม สองสามใบ สามหกกับสิบแปดแล้วครับ คุณพ่อเนาะ รัฐบาลเพิ่นซอยเหลือชาวบ้านแล้วลอตเตอรี่นี่ ครับ คำถามมันเลขสามตัวก็คือห้าหกศูนย์ก็ได้หรือว่าหกห้าศูนย์ก็ได้ เพราะว่าหอยมันตายครับ ตายตัวหนึ่งหอยห้าหอยหกเนาะ ครับ คำถามตามนักสัตว์คุณพ่อเพิ่นว่าศูนย์ศูนย์แล้วก็ศูนย์สองครับ ศูนย์ห้าเนาะคุณพ่อเนาะ พ่อเตี้ย
ศูนย์ห้านี่คืออยู่
ครับผม ศูนย์ห้าก็คือ
ศูนย์ห้าห้าหกนี่คือ
ครับผม ครับมีอีหยังเพิ่มเติมอีกครับ คุณพ่อเตี้ย
บ่มีครับ
มีซ้ำนี่
ครับ
โอ้สุดยอดฝันแบบสุดยอดครับฝันเก็บหอยว่าซั่น เก็บนี่ก็ จับเจ็ดก็คือกันก็ได้อีกเด้ครับแปลเป็นหลายอย่าง ก็เอาตามที่ตัวเลขซ้ำนี่แหละเนาะครับ
ครับ
เพื่อบ่เป็นการหลายโตครับคันถ้าดวงเฮาสิมีซื้อจังไดก็ถูกเนาะคุณพ่อ
แม่น
ครับผม ครับขอบพระคุณคุณพ่อเตี้ยได้หลายครับที่ให้แนวทางเด็ดๆขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับครับผมครับผม
ขอบคุณค่ะพ่อเตี้ยขอบคุณค่ะ นี่นะคะท่านผู้ชมเลขของคุณพ่อเตี้ยค่ะท่านผู้ชม ศูนย์ศูนย์ศูนย์สองศูนย์สองนี่ให้เน้นๆค่ะท่านผู้ชม แล้วก็ห้าหกศูนย์ห้า หกห้าศูนย์เนาะค่ะเนาะขอให้มิโชคมิลาภกับคุณพ่อเตี้ย ประจำงวดวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะสำหรับคลิปนี้ทอมีสามดาวกศิลาท่านผู้ชมไปก่อน เจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอให้โชคๆมันมานๆเฮงเฮงรวยๆ ค่ะก็อย่าเพิ่งพาไปใส่เนาะค่ะท่านผู้ชม ทอมีสามดาวมีของดีมาฝากท่านผู้ชมค่ะ รับชมเบิ่งของดีกระเบาแอมเราทงกันเลยค่ะ
บ่าวแอมมาทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิ ดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม เบาแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยน้ำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังสิครับหมุนๆจังสิครับแล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง เบาแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใส่เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใส่เอาไปท่าครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราตรงนี้ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผมสาธุสาธุ
ครับ